ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ชัดเจน แมนยูไนเต็ดทีมดังของพรีเมียร์ลีกประกาศอย่างเป็นทางการว่ากาเซมิโร่มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลจะอำลาสังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้หลังหมดสัญญา คาเซมิโร่กองกลางตัวเก๋ายืนยันอย่างเป็นทางการว่าจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อหมดสัญญาลงในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีหมดสัญญาลงในซัมเมอร์นี้และมีออปชั่นในการขยายเพิ่มออกไปอีกปี กระนั้นจะไม่มีการใช้ออปชั่นดังกล่าวผมจะจดจำแมนยูไนเต็ดไว้ตลอดชีวิตของผมเลย คาเซมิโร่ให้สัมภาษณ์ ตั้งแต่วันแรกที่ผมเดินเข้ามาในสนามอันสวยงามแห่งนี้ ผมรู้สึกได้ถึง passion ของโอลด์แทฟฟอร์ดและความรักที่ตอนนี้ ผมมีร่วมกับแฟนบอลของสโมสรแสนวิเศษแห่งนี้ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะบอกลานะ ยังมีความทรงจำอีกมากมายที่จะสร้างร่วมกัน ตลอดช่วงเวลา สี่ เดือนข้างหน้าเราจะยังมีอีกหลายสิ่งให้สู้ร่วมกัน ผมจะโฟกัสไปที่การทุ่มเททุกอย่างเพื่อช่วยให้สโมสรของเราประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่เป็นมาแข้งทีมชาติบราซิลย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์พ่วง add-on ค่าเหนื่อยของเขาอยู่ที่ สิบห้า ล้านปอนด์ต่อปีในฤดูกาลที่พวกเขาไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก และค่าเหนื่อยของเขาเพิ่มเป็น สิบแปด ล้านปอนด์ต่อปีในฤดูกาลที่พวกเขาได้ไปเล่นฟุตบอลรายการใหญ่สุดของยุโรป ฤดูกาลนี้คาเซมิโร่ได้ออกสตาร์ทให้กับของแมนยูไนเต็ดเสียเป็นส่วนใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริม รวมถึงโค้ชคาตาทัพอย่างดาร์เรน เฟล็ทเชอร์และไมเคิลคาริก เกมที่เขาพลาดการลงเล่นไปนั้นเป็นเกมฟุตบอลถ้วยที่มีการ rotation รวมถึงเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดและแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากติดโทษแบน จนถึงตอนนี้คาเซมิโร่ลงสนามให้แมนยูไนเต็ดไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก นัดในทุกรายการ พร้อมกับทำไปได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู รวมถึงคว้าแชมป์คาราบาวคัพกับทีมในปี สองพันยี่สิบสาม และ เอฟ เอ คัพในปีถัดมา ตลกไม่ออกอดีตแข้งแมนยูงงผีรังแม็กควายและชอรับใช้ทีมนานเกินแมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวจ้องขายแม็กควายวัย สามสิบสอง ปีมาโดยตลอดใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แต่ถึงขณะนี้อดีตกองหลังทีมเลสเตอร์ยังรับใช้ผีแดงเช่นเดิม โดยเจ้าตัวยืนยันที่จะต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงโดยไม่คิดย้ายสังกัดในระหว่างที่ตกเป็นตัวสำรอง ด้านชอวัย สามสิบ ปีอดีตแบ็กซ้ายทีมเซาท์แฮมป์ตันกลายเป็นสมาชิกเรดเดวิลชุดปัจจุบันที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานที่สุดนับตั้งแต่เดินเข้าสู่รั้วโอลด์แทฟฟอร์ดในปี สองพันสิบสี่ โดยล่าสุดทั้งสองได้ออกสตาร์ทร่วมกันในเกมดาร์บี้แมตช์นัดกำราบแมนซิตี้ สองต่อศูนย์ ภายใต้การคุมทีมเกมแรกของไมเคิลคาริกอย่างไรก็ดีพาร์เกอร์ลงความเห็นว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะโละทั้งคู่ออกไปได้แล้วหลังค้าแข่งกับสโมสรอย่างยาวนานจนน่าหัวเราะ ผมคิดว่าแม็กควายและชอเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดทั้งสองสมควรถูกลอยแพออกไปตั้งนานแล้วแต่พวกเขายังอยู่รับเงินก้อนโตกับที่นี่อดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษลงความเห็นเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคม ความจริงที่ว่าทั้งสองยังอยู่ที่นี่น่าตลกมากพวกเขาเป็นนักเตะที่เลวร้ายที่สุดของทีมหรือเปล่าไม่แต่พวกเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วและโชว์ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานจากที่คุณคาดเอาไว้กับนักเตะของแมนยูไนเต็ด เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมที่จะกำจัดทั้งคู่ พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ได้เงินก้อนโต แต่บอกผมหน่อยว่าพวกเขาเหลือความทะเยอทะยานมากแค่ไหน หากพวกเขามีความทะเยอทะยานจริง พวกเขาจะย้ายทีมเพื่อสร้างความแตกต่าง พวกเขาสามารถเล่นให้แมนยูไนเต็ดได้ แต่พวกเขาสร้างความแตกต่างไม่ได้ โค้ชใหม่ชีวิตเปลี่ยน ผีพร้อมเจรจาสัญญาไมนู รายงานจากสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเปิดการเจรจากับคอบบี้ไมนูเรื่องสัญญาฉบับใหม่ ในวันที่สโมสรยืนยันว่ามิดฟิลด์คนสำคัญอย่างคาซิมิโร่จะอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้ ก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่ายูไนเต็ดต้องการผูกมัดอนาคตของมิดฟิลด์ดาวรุ่งด้วยสัญญาฉบับใหม่พร้อมค่าเหนื่อยที่ดีขึ้นอย่างมาก มีรายงานว่ามีการติดต่อเบื้องต้นกับตัวแทนของไมนูแล้ว โดยมีแผนจะนั่งพูดคุยรายละเอียดของสัญญาใหม่ ที่จะทำให้ค่าเหนื่อยของเขาอยู่ในระดับเดียวกับเพื่อนร่วมทีม และบทบาทของเขาในสโมสร ไมนูเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของยูไนเต็ดทำให้ค่าเหนื่อยของเขายังอยู่ในกลุ่มที่ต่ำที่สุดของนักเตะชุดใหญ่ อย่างไรก็ตามด้วยการที่กองกลางวัย ยี่สิบ ปีไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอดีตเฮดโค้ชรูเบน อาโมริม และยังเหลือสัญญาอีก สิบแปด เดือน บวกกับออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปี ทำให้ก่อนหน้านี้สโมสรไม่ได้มองว่าการต่อสัญญาเป็นเรื่องเร่งด่วน นาโปลีเป็นหนึ่งในหลายสโมสรใหญ่ของยุโรปที่ให้ความสนใจไมนู แต่แม้จะมีรายงานว่าแข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้อยากพิจารณาย้ายแบบยืมตัวออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในเดือนนี้เพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้น แต่สกายสปอร์ตระบุว่ายูไนเต็ดไม่คิดจะปล่อยเขาแบบยืมตัว และมองว่าเขายังเป็นส่วนสำคัญของอนาคตทีม ไมนูไม่ได้ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียวในยุคของอาโมริม แต่เขากลับถูกเลือกลงสนามทันทีในเกมแรกของเฮดโค้ชคนใหม่ ไมเคิลคาริกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งไมนูก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ยูไนเต็ดเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อศูนย์ ลุดกุลิตตำนานนักเตะชาวดัตช์ยังคงเรียกร้องให้โจชัวเซิร์กซีหาทางย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมจะปิดลง กุลิตซึ่งมีข้อสงสัยมานานแล้วเกี่ยวกับโอกาสความสำเร็จของเซิร์กซีที่โอลด์แทฟฟอร์ดและเชื่อว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดที่ย้ายมายังยูไนเต็ดหลังจากย้ายจากโบโลญญามาในปี สองพันยี่สิบสี่ และตำนานชาวดัตช์เชื่อว่าการย้ายไปเซเรียอาเพื่อร่วมทีมที่ดีกว่าในอิตาลียังคงมีโอกาสเป็นไปได้ โดยชี้ให้เห็นถึงความสำเร็จของสกอตแม็กโทมิเนที่นาโปลีเป็นตัวอย่างว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างในเซเรียอา ผมเห็นข่าวว่าโรม่าอยากได้ตัวเขาไปและผมหวังว่าเขาจะตอบรับย้ายทีมกุลิตกล่าวกับเมโทสำหรับผมแล้วผมสงสัยมาตลอดว่าการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับเขาหรือไม่ ผมคิดว่าเขาควรจะอยู่ต่อในเซเรียอาเขาทำผลงานได้ดีกับโบโลญญาและผมคิดว่าเขาควรจะไปอยู่กับทีมที่ดีกว่าในอิตาลีสำหรับเขาแล้วมันคงจะดีกว่านี้มากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องหาให้เจอว่าบรรยากาศในทีมที่ถูกต้องควรเป็นยังไงเพราะมีบางอย่างผิดปกติพลังงานในทีมไม่ดีเลยมันไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ดีเลยสักนิดดูอย่างสกอตแม็กโทมเนสิไม่น่าเชื่อเลยว่าแม็กโทมเนจะทำได้ดีขนาดนี้หลังออกจากโอลด์แทฟฟอร์ด หลังออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดมันเหลือเชื่อมากๆเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่ได้เห็นที่ยูไนเต็ดเขาเป็นเหมือนผู้เล่นคนที่สิบสองมากกว่าจะเป็นผู้เล่นตัวจริงแต่ดูสิว่าเขาพัฒนามากขึ้นแค่ไหนการได้ลงเล่นทุกเกมสำคัญมาก ไม่ล้มเลิกโรม่าเตรียมยื่นซื้อเซิร์กซีสัปดาห์นี้โรม่าเตรียมเริ่มกระบวนการยื่นข้อเสนอคว้าตัวโจชัวเซิร์กซีหัวหอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในสัปดาห์นี้ตามรายงานจากสกายในอิตาลีพวกเขารอจังหวะที่จะยื่นข้อเสนอให้นักเตะมาตลอดแต่ติดตรงที่ก่อนหน้านี้ยูไนเต็ดเสียไบรอันเอมเบอโมที่ติดภารกิจที่ศึกแอฟคอนและการเปลี่ยนตัวกุนซือที่โอลด์แทฟฟอร์ดโรม่าต้องการยืมตัวเซิร์กซีเป็นอันดับแรกโดยมีเงื่อนไขซื้อขาดหากเป็นไปตามข้อกำหนดบางประการแต่ดีลนี้ไม่ง่ายนักและตัวนักเตะเองก็มีความต้องการที่จะอยู่สู้เพื่อตำแหน่งในทีมต่อไปสกายสปอร์ตเปิดเผยเมื่อต้นเดือนว่าแมนยูไนเต็ดรับรู้ถึงความสนใจของโรม่าแต่ไม่ได้มีความคิดที่ขายเซิร์กซีเมื่อเปิดตลาดและนักเตะก็เพิ่งสร้างผลงานได้น่าประทับใจในทีมอย่างไรก็ตามในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นเกมแรกของไมเคิลคาริกในฐานะกุนซือเซิร์กซีไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมชุดแข่งขันโดยระบุว่าเขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยการเดินหน้าทาบทามอย่างจริงจังจากโรม่าเกือบจะแน่นอนว่าจะเป็นการทดสอบความตั้งใจของทั้งนักเตะและสโมสรหากเกิดขึ้นจริง ลดกระแสคุมผีเดแซบี้ยันโฟกัส โอ เอ็ม เต็มร้อย โรเบโตเดแซบี้ลดกระแสข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันยังคงโฟกัสกับมาร์เซย์อย่างเต็มที่รายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการเปิดเผยว่าเดแซบี้เป็นชื่อที่ได้รับความนิยมอย่างมากในแมนเต็ดหลังจากสร้างความประทับใจได้ดีในช่วงสองฤดูกาลที่คุมทีมไบรตันกุนซือชาวอิตาลีรายนี้เคยให้สัมภาษณ์กับอีเนออสในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ และถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากในเวลานั้นท้ายที่สุดเดซบี้ย้ายไปร่วมทีมมาร์เซย์ก่อนที่ผู้จัดการทีมแมนเต็ดจะถูกปลดในเดือนตุลาคมปีนั้นโดยปีศาจแดงได้แต่งตั้งรูเบนอาโมริมเป็นหัวหน้าโค้ชแทนภายหลังจากอาโมริมถูกปลดเมื่อต้นเดือนนี้หลังจากแตกหักกับผู้บริหารของแมนเต็ดโดยไมเคิลคาริกได้รับแต่งตั้งให้คุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาล ขณะที่ปีศาจแดงกำลังพิจารณาตัวเลือกต่างๆก่อนที่จะแต่งตั้งผู้จัดการทีมถาวรเมื่อจบฤดูกาลเดซาบี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจะเป็นไปได้เดซาบี้ซึ่งเชื่อกันว่าสนใจที่จะกลับไปคุมทีมในพรีเมียร์ลีกยืนยันว่าเขายังคงมุ่งมั่นกับมาร์เซย์อย่างไรก็ตามกุนซืออิตาลีรายนี้ยอมรับว่าอนาคตของเขากับมาร์เซย์จะต้องมีการพูดคุยกันในเร็วๆนี้ผมโฟกัสกับมาร์เซย์อย่างเต็มที่และผมอยากย้ายมาที่นี่เดซาบี้กล่าวในวันก่อนเกมสำคัญมากๆผมไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องอื่นเลยผมรู้สึกดีมากที่ได้อยู่ในเมืองนี้กับผู้เล่นเหล่านี้กับสโมสรแห่งนี้ส่วนเรื่องอนาคตเราต้องคุยกันในเดือนหน้าหรือปีหน้าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดซาบี้เหลือสัญญาอยู่กับมาร์เซย์เพียง สิบแปด เดือนหลังจากเซ็นสัญญา สาม ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อได้รับการแต่งตั้งในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าเดซาบี้บอกกับนักเตะมาร์เซย์ว่าเขาปฏิเสธข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะต้องการย้ายมาร่วมทีมในลีกเอิง ตามรายงานของเลอกิฟระบุว่าเดซาบี้ใช้โปรเจคเตอร์ฉายสำเนาสัญญาที่เขาได้รับจากทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดให้นักเตะมาร์เซดู รายงานระบุว่าเดซาบี้ได้บอกกับนักเตะว่านี่คือที่ที่ผมควรจะได้อยู่ แต่ผมเลือก passion ในกีฬามากกว่าเงิน ผมมาที่มาร์เซเพราะ passion ในฟุตบอล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ